สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่วันนี้จะเป็น G-CD 04 นะครับ ก็แน่นอนกล่องที่ทุกคน กรีดร้องนะฮะ กับลิงค์โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับ สายสตาร์เวเดอร์เนาะก็ กล่องนี้ออกแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ไปลองหาซื้อได้ตามเซเว่นใกล้บ้านเลยนั่นเองก็กล่องนี้คุณพ่อต้องคุณคิดอันคิดที่ส่งกล่องนี้คุณพ่อ Review ก่อนนั่นเองนะฮะ สำหรับคนที่หาในเซเว่นไม่ได้ หรือสาขานั้นมันหมดแล้ว เอาบาร์โค้ดนี้ไปให้พนักงานลองตืดดูนะครับว่าสามารถสั่งมาได้ไหมถ้าสั่งได้ก็ขอสั่งเขา ซึ่งบาร์โค้ดนี้ 6 กล่องจะใช้บาร์โค้ดเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาจจะมาแบบสุ่มนั่นเองนะครับ ไม่สามารถเลือกได้ว่า จะเป็นกล่องไหนเนาะก็ตามนี้เลยกล่องมี 60 ใบ G-CD 04 นะครับ 69 บาท นั่นเองเนาะ ข้างกล่องก็อันนี้เห็นนะครับว่าให้ของดีจนกรีดร้องเลย นั่นเองนะฮะ อ่ะ มี playmat ให้ playmat กระดาษนะครับ วิธีเล่นคร่าวๆใน playmat แล้ว มี อึบ แล้วก็ให้ฟอร์สสองหน้ามานะครับ โอเค อย่างที่บอกว่าการ์ดใบนี้จะมีการ์ด G Zone จะมีแบบละ1ใบ แล้วก็ Main Deck จะมีแบบละ2ใบนั่นเองเนาะโอเค ใบแรกมาก็ของดีเลยนะฮะ มังกรปฐมกาลแห่งขอบฟ้าอันไกลโพ้น โอลิโกเลม เป็นต้นกำเนิดนั่นเอง Continue G Guardian ไอ้ Continue G Zone การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกหงายจากค่า cost หรือความสามารถของการ์ดเราได้นะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ในช่อง G สามารถ stride โดยไม่ต้องถ่ายค่า cost เพราะฉะนั้น stride มันแล้วก็กลับ G มันก็จะหงายแล้วนั่นเอง ค่า cost ในการ stride ต้องทิ้งเกรด3ต้องทิ้งหน้าเหมือน van นั่นคือเกรด3หน้าเหมือน van นั่นแหละ ยืนเป็น Chaos Breaker ก็ทิ้ง Chaos Breaker ถึงจะ stride เป็นตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ skill auto Vanguard เมื่อมันโจมตี counter blast 1เพิ่มหรือลดพลัง Vanguard คู่แข่งให้กลายเป็นศูนย์นั่นเองก็ คล้ายๆ delete แต่ว่าไม่ได้ลบพลังอ่ะลบพลังแต่ไม่ลบ skill นั่นเองหนึ่งใบ ใบใช้แน่นอนหนึ่งใบนะครับ Death Star Vader Chaos Breaker Deluge Active Vanguard once per turn G Break 3 Soul Blast 1หงาย G 1ใบ ทิ้งมือ 1 ใบ ถ้า heart เป็น Chaos จะ Chaos อะไรก็ได้ขอให้มีคำว่า Chaos อยู่ คู่แข่งเลือกการ์ด2ใบจากมือ เอาลงช่อง rear ในสภาพล็อก ถ้าคู่แข่งมีการ์ดใน damage zone 4ใบหรือน้อยกว่า เอาการ์ดที่ล็อก1ใบเข้า damage zone ในสภาพคว่ำเพราะฉะนั้นโคตรเก่งนะฮะ เก่งมาก แล้วก็อันนี้เป็นใบใหม่เนาะ stride ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาก็ มังกรหมอกดาราเวลิโอเอ็นดากอน เมื่อลงช่อง Vanguard หงาย G zone หนึ่งใบนำ marker ที่อยู่บน circle ของคู่แข่งและ protect ทั้งหมดในมือคู่แข่งออกจากเกม unit นี้ได้รับพลัง 11,000 คีตาม marker หรือ protect ต่อทุกๆหนึ่งใบ ก็นั่นแหละนะครับ unit นี้ได้ตามจำนวน marker และ protect เพราะฉะนั้น มาเจตกรีดลอง <laughs> มาเจตกรีดกรีดกับสิ่งนี้นะฮะเดสตาเวเดอร์กูบอนดากอนเป็นกูบอนดากอนร่างแรกนะครับ ก็ Active Vanguard once per turn soul blast หนึ่งหงาย G zone หนึ่งใบ ที่ชื่อเหมือนกับตัวมัน ถ้า heart เป็นสตาร์เวเดอร์คู่แข่งเลือกการ์ด rear guard ตัวเองหนึ่งใบ ตามจำนวน G หงายล็อก เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะคุ้มก็ต่อเมื่อเรามี G หงายเยอะแล้ว แต่ว่าไม่ขอ heart เป็น Chaos ขอ heart เป็น Star Vader มันก็จะทำให้หลากหลายกว่านิดนึง แล้วก็ Continue Vanguard G Break 3นะครับ แถวหน้าที่ติด Star Vader ทั้งหมดจะบวกพลัง 3,000 ต่อตามจำนวนการ์ดที่ล็อกของคู่แข่งก็อย่างที่บอกมันเก่งก็ล็อก 5 ใบอะแถวหน้าบวก15,000เพราะในนี้มันติด Star Vader อยู่แล้ว แล้วก็ใน deck profile ที่เราทำคุณพ่อดูผิดเนาะคุณพ่อนึกว่าเป็น universe เก่า อ๋อ เขาให้เป็น Death Star Vader Chaos Universe อันทานีนะครับ ก็เข้าช่อง van นะฮะเป็น Chaos soul blast หนึ่งหงาย Chaos ที่คว่ำอยู่ใน G Zone หนึ่งใบจะหงายก็ปกติหงายตัวมันเอง คู่แข่งเลือก rear guard ตัวเองสองใบล็อก ถ้าไม่สามารถล็อกได้เราได้จั่วสองแล้วก็เลือก unit ของเราสองใบบวกตัวละ20,000เอ้ย ตัวละ2,000ไม่ได้20,000 20,000ก็เกินไป จะได้ล็อกสองใบนั่นเองนะครับ ให้อันทานี่มาก็โอเคเนาะสัตว์ร้ายปฐมกาล Destiny Guardian นะครับ เป็น G Guardian ใบใช้ในตอนนี้เพราะว่าเขาให้ Star Vader Chaos Breaker Dragon V มาเพราะฉะนั้นตัวนี้มันได้ใช้นะครับก่อนเข้าช่อง Guardian เลือกการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งไม่เกิน 2 ใบ unlock เพราะฉะนั้นเรา unlock 1ใบได้ แต่ถ้า unlock ได้ 2 ใบบวก shield 10,000นะครับ ให้บุปผาดอกใหญ่ในห้วงเอกภพคอสโมลีดเข้าช่อง Guardian counter blast หนึ่งคู่แข่งเลือก rear guard ถอยหลังตัวเองหนึ่งใบล็อก shield บวก5,000แล้วก็ G Guardian ของ Chaos นะเข้าช่อง Guardian ถ้าจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกมี 2 ใบหรือมากกว่า soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็main deck แล้ว แน่นอน ตัวที่คุณพ่อคิดว่าจะเป็น Chaos V หรือจะเป็น Crisis ปรากฏว่าหวยลงที่ Crisis นะครับก็ Star Vader Chaos Break เอ้ย ไม่ใช่ Crisis Chaos V นะฮะ Star Vader Chaos Breaker Dragon 13,000 ไม่มี force แน่นอนนะครับ เพราะว่า Continue Van rear ใน turn เรา ถ้าคู่แข่งมีการล็อกอยู่พลังหมื่น อีก skill หนึ่ง Active Vanguard once per turn counter blast หนึ่งคู่แข่งได้ force หนึ่งใบ แล้วก็ล็อก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ เราเลือกล็อกนะฮะ skill พวกเนี้ย ใน deck พรีเมียมตอนเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเรา stride ทับไง แต่ skill ล่างนั่นเองนะครับที่สำคัญ auto Vanguard เมื่อการ์ดคู่แข่งถูกปลดล็อก soul blast 1 retire การ์ดที่ถูกปลดล็อกนั้น เราได้จั่วหนึ่ง และคู่แข่งนำ marker หรือ protect รวมกัน2ใบเอาออกจากเกม และเราได้ force ตามจำนวนที่เขาเอาออก เพราะฉะนั้นมันสามารถ เล่นใน turn คู่แข่งได้นั่นเองจาก G Guardian จากตัวอื่น ๆ ที่ปลดล็อกหรือคู่แข่งปลดล็อกตัวเองก็นั่นแหละนะครับ ก็โดนอยู่ดี Star Vader Chaos Breaker Close เป็นคู่ของใครอ่ะต้องบอกว่าเป็นคู่ของสมัยก่อนเป็นคู่ของ Crisis ใช่ไหม แต่ตอนนี้จะเป็นคู่ของ Chaos Breaker เฉยๆแล้วนั่นเองก็ 11,000 ไม่มี force เพราะเป็นภาคเก่านะฮะ auto Vanguard เมื่อเข้าช่อง van หรือ G Unit Stride ทับที่ติด Star Vader ทิ้งการ์ดที่ติด Star Vader จากมือ1ใบ soul charge 1เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบล็อก แต่ว่า skill จริงๆ คือ skill ล่างนะฮะ auto เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งในมือและ heart เราเป็น Chaos หมายความว่าเรามีการ์ดไอตัวเนี้ย มันต้องโดน stride ทับ เพราะว่ามันถึงจะมีความเป็นสถานะ heart ได้ ก็คือมี unit stride ทับมันนั่นเอง stride ทับแล้วมีสถานะ heart เป็น Chaos soul blast 1คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบเอามาล็อกในช่อง rear โคตรจะเก่งนะฮะ เป็นหนึ่งตัวที่ทำให้ป่วนมือป่วนบอร์ดได้นั่นเอง แล้วก็ใบนี้จริงๆด้วยตามที่เรา preview กันนะครับ เป็นไอหมอนี่จริงๆ กับ Nom Drom Dragon 13,000ไม่มี protect ไม่มี force สิ auto rear เมื่อลงสนามถ้าเป็นเกิดเป็นCyber Dragon เลือก rear guard เกรด2หรือสูงกว่าคู่แข่งหนึ่งใบ เอาไปบายคว่ำ แล้วก็ retire ตัวมันหงายหนึ่ง dam นะฮะ เป็น เอามาถึงแม้จะไม่เล่นกับเคออสแต่ว่าได้เล่นกับ deck V ใบอื่นๆ เพราะว่าเราจะยืนตัวรอง ถ้าอยากยืนจะยืนตัวรองเป็นตัวนี้ Star Vader Fit Ray Dragon 10,000นะครับ auto Vanguard limit break 4มีการ์ดใน damage zone 4ใบหรือมากกว่า เมื่อ rear guard คู่แข่งถูกล็อกจากความสามารถของการ์ดเรา ตัวมันจะบวก 3,000 แล้วก็ auto Vanguard เมื่อมีการ์ดตกลง damage ของเรา เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบล็อก โคตรง่าย โดนตีตก dam ปุ๊บล็อกเลย ล็อกก่อนที่ skill เกิดด้วย ล็อกก่อนที่ skill เมื่อตีฮิตด้วย เพราะว่ามันเข้า dam ก่อน นั่นเอง เกรด2นะครับ เขาให้ใบใช้มาให้ของคู่กับ Chaos Breaker V มาเลยก็จะเป็น Star Vader แห่งการตัดผ่าจิโคเนียม auto van rear เมื่อลงสนามถ้า Vanguard เราเป็น Star Vader blast 1คู่แข่งดู top deck 1ใบ เอามาล็อกในช่อง rear ที่ไม่มี unit อยู่ ถ้าล็อกในแถวหลัง เราจะได้จั่วหนึ่งและตัวมันบวกหมื่น อีก skill หนึ่ง continue rear guard ถ้า Vanguard ของคู่แข่งเป็นเกียรติ3หรือสูงกว่า และมีการล็อกอยู่คีพื้นฐานของ Vanguard จะกลายเป็น2 cri ง่ายๆ easy easy นะฮะ ให้ตัวหาของมาง่ายๆหนึ่งตัวอย่าง Star Vader Colony Maker นะครับ ก็เมื่อเข้าช่อง rear guard ถ้า Vanguard เป็นลิงโจ๊กเกอร์และคู่แข่งมีการ์ดล็อกอยู่ blast หนึ่งหาเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า ที่ติด Star Vader จากกองไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ง่ายๆเลย blast หนึ่งหาของ ให้ Star Vader แห่งดาวฝาแฝดโฟตอนมานะครับ ก็เมื่อลงช่อง rear guard ถ้า Vanguard เราเป็น Star Vader คู่แข่งมีการล็อกอยู่ล็อกอีกหนึ่งใบ เห็นล็อกล็อกตาม ใช้ง่ายๆอีกหนึ่งตัวไม่เสียอะไรเลย ตัวตีอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็น Star Vader แห่งการโจมตีอันเกรี้ยวกราดโดบูเนียม auto rear guard เมื่อจบ turn เรา soul blast หนึ่ง retire ตัวมัน คู่แข่งเลือกล็อก rear guard ตัวเองหนึ่งใบ อีก skill หนึ่ง auto rear guard G-Break 2เมื่อนี้โจมตีถ้า Vanguard ของเราเป็นเคออส counter blast หนึ่งคู่แข่งเอามือหนึ่งใบมาล็อก ถ้าคู่แข่งไม่ล็อก เราจะได้จั่วหนึ่งและบวกหมื่นให้ตัวมันเป็นตี19ตัว ให้คู่แข่งเลือกจะเข้ามือมาล็อกไหม ไม่ล็อกก็โดนจั่วหนึ่งบวกหมื่นไป แล้วก็เกรดสองใบสุดท้ายเป็นใบที่หากันสมัยก่อนเนาะ Star Vader Milpetan auto เมื่อลงช่อง rear guard ถ้า Vanguard แล้วเป็น Star Vader และคู่แข่งมีการ์ดล็อกอยู่ counter blast 2ที่ติด Star Vader การ์ดที่จะ counter blast ต้องติด Star Vader นะ เลือกช่อง rear guard ที่ว่างอยู่หนึ่งช่อง คู่แข่งเอาการ์ดจากมือหนึ่งใบมาล็อก สมัยก่อนเก่งมาก ตอนนี้เรามีจิโคเนียมเรามีตัวอื่นๆมาแล้ว ก็เลยลดความสำคัญของน้องลงไปนะฮะ เกรดหนึ่งที่เก่งที่สุดในตอนนี้ของ Link Joker Star Vader Cleft Wing Claw auto van rear เมื่อมันโจมตี hit หรือ boost hit เปิด top 5 หยิบ Star Vader ไม่เกิน 1 ใบจากในนั้นขึ้นมือฟรี และสับกอง อีก skill หนึ่ง Active rear guard ถ้า Vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า เอามันยัด soul เลือก rear guard คู่แข่งที่ล็อกอยู่ 1 ใบปลดล็อก แล้วไปล็อกอีกใบหนึ่งที่ไม่ได้ล็อกอยู่ ก็คือปลดล็อกแล้วล็อกใบอื่นทำให้สามารถกด skill ของ Chaos Breaker soul blast 1 retire ตัด gift ได้นั่นเอง ใบนี้เป็นใบบวกพลังเนาะผู้เปิดประตูทมิฬ auto rear เมื่อลงสนามถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือน้อยกว่า soul blast 1ดู top deck 2ใบ call การ์ดที่มีเกรดเท่ากันหรือต่ำกว่า Vanguard เราไม่เกิน 1 ใบ ที่เหลือเรียงใต้ ก็ soul blast หาของ อันนี้เป็นเปิด5หา3เนาะเปิด5หา3อันนี้เป็นทิ้ง stride ของเคออสนะครับ ก็สามารถทิ้ง stride ถ้าทิ้ง stride ที่ติด Star Vader ได้ แล้วก็ auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งเป็นค่า cost ของการ stride ถ้า Vanguard ติดเคออส soul blast 1ดู top deck 7ใบหยิบเคออส1ใบขึ้นมือ ตัว Omega Lock นะฮะ Star Vader Method X Metal X Metal X Dragon นะฮะ Auto rear guard G Break 1เมื่อใน boost ถ้าคู่แข่งมีการล็อกอยู่ 2 ใบหรือมากกว่า ตัวมันบวก 4,000 เป็น boost 11 แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้น ถ้าการโจมตีที่ตัวนี้ boost น่ะ hit Vanguard คู่แข่ง เลือกการ์ดที่ล็อกอยู่คู่แข่ง 1 ใบ จะไม่ปลดล็อกใน end phase ของคู่แข่งก็ Omega Lock ใบที่ถูกเพ่งเล็งสุดๆนะฮะ กับ ตาตาเวเดอร์แห่งการปะปนซิงค์ Active rear guard เอามันยัด soul ถ้า Vanguard เราเป็นเคออส หงาย dam 2 soul charge 2อันนี้เขาเปลี่ยน cost เป็นของภาค V ของภาค D แล้วเนาะ แล้วก็ใบที่ทำให้ทุกคนกรีดร้องนะครับ รีทรงรีเซลตายกันหมดนะฮะ กับ Lady c e r c e n แห่งดาวแร่ธาตุ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่ช่อง Guardian สามารถเลือกการ์ดที่ล็อกอยู่หนึ่งใบ ปลดล็อก ถ้าคุณปลดล็อก shield บวก5,000เป็น shield หมื่น ที่สำคัญคือปลดล็อก เคออสเบเกอร์ soul blast 1ยิง ขโมย gift อย่างที่คุณพ่อเคยทำใน deck profile ก็คือ ขโมย gift จากที่เขาจะตี20,000สมมติเป็นเกรด2ตีอยู่20,000หรือ Vanguard ตีมา มี gift มีคิมี force 1 force 2อะไรก็แล้วแต่หรือ เล่น Accel คุณขโมย gift เลย แล้วก็ยิงไอ้ตัวที่อยู่บน Accel ทิ้งเพราะว่าช่องหายตัวที่อยู่บนช่อง Accel ก็ลง drop ไปด้วย มันเลยเป็นตัวที่อรรถประโยชน์มากๆ แต่ว่าใส่แค่2ใบนะครับ <laughs> ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ตัวเริ่ม G Star Vader แห่งการพัวผันคาร์บอน ผู้เริ่มต้นนะครับ ถูกไหลแล้วก็ไหลลงมา แล้วก็ Active rear guard เอามันยัด soul ถ้า Vanguard คู่แข่งมีการ์ดล็อกไอ้ถ้าคู่แข่งมีการ์ดล็อกอยู่ ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งติด Star Vader ที่ไม่ใช่ตัวมันเองจากกองหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear สับกองก็ ส่วนใหญ่แล้วจะหาซิงค์เพราะว่ามาหาเกรดหนึ่ง อันนี้เป็นคียัสโซนะครับจีเบกหนึ่งเมื่อ Vanguard โจมตีเอามันยัด soul จั่วหนึ่งบวกหมื่นให้ van อันนี้เป็นคีทิ้ง stride ทุกตัวไม่ติด Star Vader สักตัวเลยนะ อันนี้เป็นคี Sentinel หรือคี PG นั่นเองนะครับ shield 30,000 ดอ PG แล้วก็คีสตาเวนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งใบที่แอบติดไว้ได้ แต่ว่าเวลาเช็คเจอหรือ damage check หรือ drive check จะได้แค่ 5,000 นะฮะ Active rear guard เอามันไปไว้ บนสุดของกอง ถ้า Vanguard ติด Star Vader คู่แข่งมีการ์ดล็อกอยู่เลือกล็อกแถวหลังคู่แข่งหนึ่งใบและสับกองก็คีวน อันนี้เป็น stand deck จริงๆอ่ะเราไม่ใส่ stand เท่าไหร่หรอกเพราะว่าใส่คีย์เห็นผลกว่าแต่บางคนอยากจะได้รอบตีเพิ่มอาจจะใส่ stand เข้าไปก็ได้เนาะ auto rear guard ในช่วง end phase คู่แข่งเมื่อการ์ดที่ถูกปลดล็อก การ์ดคู่แข่งจะปลดล็อก blast หนึ่งเอามันจะ soul ล็อกต่อ จะล็อกต่อ ซึ่งมันขัดกับวิธีเล่นของ Star Wars นิดนึงตรงที่มันเคออสมันจะยิงไง ให้ฮิว V มานะครับ แล้วก็ให้ฮิว ปาจีการเดียน soul charge หงาย dam ได้ soul charge หรือหงาย dam อันนี้ตัวเริ่ม V นะฮะ ก็ไล่ทับจั่วเริ่มหลังได้ Quick Shield Ticket แล้วก็ Quick Shield กับ Force ซึ่งแนะนำว่าไปหา Force เพิ่ม deck นี้ใช้ Force ค่อนข้างเยอะนะฮะ โอเคก็การ์ดวางจำหน่ายแล้วตามเซเว่นใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีจริงๆ เอาบาร์โค้ดนี้ไปลองให้พนักงานยิงดูนะฮะ กล่องละ69 ตามนี้เลยนะครับ ก็ไปลองจัดได้คุณพ่อชื่อว่าหาไม่ยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณพ่อก็หาได้มากล่องหนึ่งแล้วอันนี้เป็นกล่องที่2แล้วก็โอเคได้ของที่ต้องการ4ใบก็โอเคแล้วนั่นเองก็ สำหรับวันนี้ คุณพ่อไปแล้วพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมวันนี้ สวัสดีครับ